สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บซื้อ ID rare ๆมาแนะนำนะครับผม และก็มีแฟนเพจซื้อขาย ID มาแนะนำด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับราชดงช็อปเรนเจอร์นะครับมี ID เน้น collabo ขายเต็มไปหมดเลยนะครับมันเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่หากลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนนี่เลยนะครับไลน์เรนเจอร์ชมรมดองตัวป้ายเหลืองซื้อขายแลกเปลี่ยนไทยแลนด์มาเข้ากันเยอะๆนะครับ โอเคนะครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับ ตามสัญญานะครับ ก็ ruby ผมเอาไว้เปิด กบนิดหน่อยขอโทษ เดี๋ยววันนี้มาเปิดหาเกียร์กัน 1,000 ruby อันนี้เป็น ID สายฟรีจริงจังนะครับ ก็ตามสัญญาเลยได้บาพานมาเดี๋ยวผมจะไปเปิดเกียร์ เพราะว่าทางเกมเนี่ย เขา buff นะครับ ไอ้ดาบที่ดีที่สุดมานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดหากันนะครับ 1,000 ruby ID นี้ จะออกไหมนะ ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่มันยากอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะเปิดให้นะครับ จะเปิดให้ทุกคนดูนะครับ ว่า ID ใหม่ๆเนี่ยมัน buff ดวงไหมเห็นหลายคนถามว่าเฮ้ย ID ใหม่เนี่ยมัน buff ดวงหรือเปล่า <laughs> นะครับผม ผมลืมบอกเลยว่าไอ้เรื่องแพ็กเกจใช่ไหมคลิปนั้นผมลืมเลย ก็คือไอ อันเนี้ยน่าสนใจมากนะครับ ปกติแล้วเนี่ยไอ้กบ9ดาวอ่ะ มันพันราคาพอๆกันเลยอะนะครับ เนี่ยกบ9ดาวมัน1,150เท่ากันเลย ซึ่งใครจะซื้อกบ9ดาวซื้อแพ็คนี้ดีกว่านะครับ ได้ตั๋ว reset ความสามารถด้วยได้กบ hyper นะครับ อันนี้มันได้อะไรบ้างอ่ะ อันนี้มันได้แต่เนี่ย แค่นี้เองนะครับ ผมว่าเนี่ยคุ้มกว่านะ ใครจะซื้อแพ็คกบนะครับ ส่วนแพ็คอื่นๆก็เนี่ยแหละ น่าสนใจการ์ด น่าสนใจ แต่ ID นี้ไม่ได้เติม ID นี้ไม่ได้เติม อันนี้บอกเฉยๆเพื่อใครจะซื้อนะครับ แล้วก็ Ranger NFT ปิดไปละนะครับ อันนี้แพ็คขนนกก็น่าซื้ออ่ะประมาณนี้เบื้องต้นก็แพ็คเดิมๆ มาเดี๋ยวเรามาเปิดเกียร์กันนะครับ 1,000 ruby นะครับ อยากได้นะครับ อยากได้ดาบอยู่เหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเป็นคนที่โชคดีกับเขาหรือเปล่า มา ลุย 5 รอบนะครับผม ออกมาหน่อย 8 ดาว ดาบมานะครับ คือผมต้องการเปิดเพราะว่าผมจะเอา point กบไปเปิดหากบเพิ่มจะไปปั้น Ranger นะครับ เอามาเคลียร์ด่านเนาะ มา โอ้โห ตังหู โอ้ ไม้กวาด โอ้ เฮ้ย 8 ดาวออกทำไมมันไม่ใช่ดาบวะ เฮ้ย มันออกอะแต่ผมอยากได้ดาบอะอันนี้มันถามว่าดีไหมดีนะ แต่แบบ คือผมอยากได้อันอื่นมากกว่า <laughs> คืออยากได้อันอื่นพลังชีวิตหลบต้านนะครับ โอ้โห เพิ่มแม่นยำของทักษะนะครับ เฮ้ยออกว่ะ ประเด็นคือมานะ แต่มันไม่ต้องการว่ะ <laughs> แฟดดาวออกนะครับผม แต่ผมอยากได้ดาบอะขอดาบได้ไหม ขอดาบ ขอดาบนะครับ ว่ะ มา ดาบมา โอ้โหถุงมือ เค็มนะฮะ อุ้ยแต่8ดาวออกนะแต่อยากได้ดาบอ่ะขอดาบได้ไหมอยากได้ดาบ8ดาวนะครับ ขอดาบได้เปล่าอยากได้ดาบนะครับมาอีก3รอบนะครับเฮ้ยมีอย่างน้อยยังออกนะ แต่มันเป็น8ดาวที่ผมไม่ต้องการ โอ้หาดาวถุงมืออีกแล้วโอ้เหรียญ โอ้คีย์กุญแจ2รอบสุดท้ายนะครับผม อาจจะไม่ใช่คนดวงดีแบบเขาไง <laughs> เขาดวงดีกันเราไม่ได้ขนาดนั้นเนาะมาออกมา ดาบ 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 โอ้ดาบรองเท้า โอ้โหรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม <laughs> รอบสุดท้ายนะครับผมว่ะมา ออกมาดาบหน่อยลูกดาบหน่อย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 ดาบดาบดาบ ดาบมาโอ้เราลงเตรียมดีอยู่ดาบ ดาบ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ้ยเรียบร้อย <laughs> เกลือนะครับผมโอ้นะฮะก็ได้8ดาวมาชิ้นหนึ่งแล้วแต่ผมไม่อยากได้ว่ะ มันได้สิ่งที่ไม่ต้องการนะดิเซ็งนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดแต้มพีหน่อยนะครับไปหากบเพิ่มนะครับ ปั๊บปั๊บโอ้โหตัวเดียวมั้งเนี่ยเรียบร้อยนะครับตัวเดียว จบข่าวนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวมาสรุปนิดนึงนะครับ 1,000 รูบี้ได้8ดาว1ชิ้นนะแต่มันเป็นไอเนี่ยดี ผมไม่รู้ว่าจะไปใส่กับอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาอัปเกรดนิดนึงอัปเกรดนิดนึงนะครับเพราะว่า8ดาวอ่ะ <laughs> มัน8ดาวแล้วแต่แบบโอ้โห คือมันอัพยากด้วยนะครับ8ดาวอ่ะมันน่าจะเปลืองคลังผมอ่ะกว่าจะอัพแม็กกันเนาะ อ่ะผมมองว่าพื้นฐานมันดีไงมันมีเลือด มันมีเลือดมันเป็นสายว่องไวด้วยมีเลือดมีเพิ่มแม่นยำทักษะด้วยนะก็ น่าสนใจนะครับจะได้ตีแม่นๆหน่อย ถุงมือเก็บไว้นะครับผมโอ้โหมันควรอัพศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเนี่ย <laughs> แต่อันนี้มาอัพให้ดูไงว่า8ดาวมันโอ้โหมันเปลืองมากอะนะครับเปลืองแบบเปลืองเวอร์อะใช่ อ่ะผมอัพไปเลยแล้วกันอันนี้ผมไม่ใช้ละ เนี่ยนะครับ7ดาวมัน <laughs> มันก็ตามค่านั่นแหละนะครับตามไอ้นั่นแหละมันก็เปลืองพอๆกันแหละเนาะ7ดาวมันก็เปลืองถ้าเราไม่ได้อัพช่วงแบบวันคูณอะไรเงี้ย ก็เหมือนเดิมเลยเนาะ8ดาวก็ แม็ก5นะครับแล้วก็ข้ามขีดจำกัดก็ใช้เป็นเคี้ยวเหมือนเดิมปะเอาเคี้ยวเหมือนเดิม150เคี้ยว โอเค อ่ะผมถือว่าโอเคนะเดี๋ยว เหลือบี้นิดนึงเดี๋ยวโยกเกียร์เลยใส่เลยนะครับ นี่มันก็ดีไงมันได้ค่าเลือดหลบต้านมานะครับ เดี๋ยวช่องท้ายเราค่อยไปเปลี่ยนเป็น รถแร่เอานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โห โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่จบนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ